สวัสดีแบบแรก
Right, let's get this show on the road.
ส่งไงดีวะ
Clear the way.
ทีนเล่นตัวอะไรวะ
ดี
ฟรีเลยไปล่างไปไปล่างไปตันได้ตันได้ไหมเออไป
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวใครกลางอ่ะ
ทันอยู่ไหมทันได้อยู่เลย
คิวกลางคิวกลางไหมอ่ะ
Show on the road.
ที่นี่กลาง
นะ
ฮะ
อย่าได้อย่าได้
Venture nothing gay.
ไอ้คิวกลางมาเลยให้
เออคิวกลางเลยตามไปคิว
If it bleeds,
แล้วมึงให้ไอ้เฮียนี่ไปคนเดียว
นั่นไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
เดี๋ยว มึงอย่าให้บนมันคนเดียวดิ
โซโล่
เอ้ย
แม่ง
กูโซโล่
อีนี่ ไปโซโล่ทำไมล่ะ
หรือไอเฟสโซโล่วะเออกูโซโล่ก็ได้ทั้งนั้น
งั้นกูโซโล่ดีกว่ามึงลงล่างไปกับตับมึงดีกว่า
Ventured, nothing gained.
ไล่ซับไป
เฮ้ยถ้ามึงโซโล่มึงก็ต้องมาล่างดิที่ เฮ้ยเดี๋ยวละ
โซโล่มาไปบนนี่
เออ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 ใช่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 
มันบอกดิ
กูดูมากูดูมาล่างมาล่างมาล่าง กูดูมาล่างเลยกูดู
ไอ้คิวเสียมึงป่วย
เฮ้ยเฮียคิวมึง
พอได้ไหม เน็ตมึงเป็นอะไรวะ
กูว่าเริ่มใหม่วะกูเริ่มใหม่วะ
พวกมันไม่มีใครกดได้มือ
ไม่กลัวเว้ย
กูเถอะกูเถอะไม่กลัวไม่กลัวไอคิวดิเอยเออไอคิว
มันมา
เออเฮียกด
มันหลุดแบบนี้สามตาเลย
หน่วมาแล้ว
มันหลุดประมาณสามตาทุกตาเลยเหรอต้นเกมนี้ ตาเลย
มึงดูมาล่างเลยมาล่าง ไม่มึงต้องหลุดต่อเข้าเกมปะ
Let's get this show on.
โอเคโอเค
กูหลุดไงกูมันหลุดไง
เออ
พอได้ไหม
พอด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 
เออพอแล้วแหละมาแล้ว
เออ
กูว่าเล่นในมันอยู่เลย
จึ๊บ
มา
จึ๊บ
แรกแรก
จึ๊บ
แรกอีปิกิปิกิ
จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ
เฮ้ยอย่าเล่นมันนะกูไม่เล่นละ อะไรวะ
พี่บินเหรอ
เอ้ยกูได้แล้ว
ชิบ
เออกูเนี่ย
มึงใกล้มาแล้วไง
เดี๋ยวกูล้างคลิปให้
มึงอยู่ในเลนแล้วเว้ยไม่ต้องกลัวเพื่อน
เอาละวูดูเหรอเหรอเหรอเออ
ทุกที ทุกทีกูทุบแรงกว่า
Don't mind if I do.
ทุกที
ถอยถอย
Me at them.
เฮ้ยทำไมเรื่องมันเยอะกว่าของ อ๋อ อีกชุดแรกไง
เฮ้ย
พลาดไม่พลาด
ชิบหายเฮียไม่ได้เออได้แล้วตัวนึง
เออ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  ออกโลบ็อกเป็นไหมเนี่ย
กูจะตาย
On patrol. Clear the way. Don't mind if I do. Nothing ventured, nothing gained. All right, let's get this show on the
เฮ้ย
เฮ้ยบนหายเออลืมบอก หนึ่งตัว
ไม่ใช่แฮกไม่ใช่แฮก
อืมอ๋อแฮกหลุดนี่หว่า
Get the bastards.
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
โอ้
Too many bullets, mate.
อยากนั่นไงกู เห็นแล้ว
Or guns for that matter.
ตัวอะไรวะมังกี้เหรอโอ้ไม่รอดไม่รอด อ่า
กลางหายกลางหาย
หยุดนั่นไงฆ่ามึงเนี่ย
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ได้ว่ะวิ่งแล้ว
ศัตรูหายไป
เอ้าได้ป้อมเฉย
Nothing ventured,
เอ้ยเอ้ย
Don't mind if I do.
เอ้ย
ศัตรูหายไป
Count them bullets.
ป้อมรัดกู ไอ้พายกูโดนป้อมรัด
โอ้ยเฮ้ยทำไมกูไม่ได้ตังค์เลยวะ
ใจเลย
ไอสัตว์วูดูตีแรงใช่ไหม
มึงไม่บอกกูเลยไอ้สัตว์ไว้ แบบนั้นแหละนะ
I'm bulletproof.
บอกแล้วเหรอไม่รู้
กูไม่ช่วยวูดูเฮีย
ช่างมันเถอะกูไม่ตาย แค่นี้ก็พอใจแล้ว
Clear the way. Leg it.
เอ้ย
แต่ผมกระสุนกำลังจะโดนเมื่อกระสุนโดนสเกลไหม กำลังยิงไป
กำลังจะเดินแบบ
เหมือนดูของกูกระสุนกำลังจะยิงไปที่สเกล
สเกลกากๆวะทำไมเขาชอบเล่นเนี่ยวะ ไปดูดิคิว ซับดีไหม
ถ้าหลอดหยุดเล่นหน่อยวะ
ฮะล่าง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  ไม่หายไม่หายอยู่ในนี้
อย่ามาแล้วอันคอร์ส
มันอยู่ในป่า
เอาอันคอร์สมาแล้วเบิด
เออ
แค่นั้นแหละ
Nothing ventured, nothing gained. I'm bulletproof.
โดนดึงเหรอเฮ้ย ไอ้คิวมังกี้หายไหม
Clear the way.
คิวมังกี้
โอ้ยกูตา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 ย
เอ๊ะปัด
ไอ้เหี้ย
เช็คแฮงส์ โอ้ โดนว่ะ นั่นไง
On patrol.
โดนดึงด้วย
All right,
เฮ้ ยเฮ้ย
let's get this show on the road. Nothing ventured, nothing gained.
โอ้อย่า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 
On patrol.
อย่า
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง ถอยไป
You can never have too many bullets, mate. Or guns for that matter.
มังกี้ได้เป็นวอลเหรอวะ
ระวัง
เอาจริงเหรอวิ่งแล้วกู
ไม่รู้อะ มันมาล่างอะแต่ไม่รู้ว่ามันได้อะไร
Nothing ventured, nothing gained.
อ๋อไม่มีมานา
I'm bulletproof.
เป็นไง กูรอดเฉย
Clear the way. Affirmative.
มานาไม่พอคอมโบ
Nothing ventured, nothing gained.
โอ้ย
Affirmative. All right, let's get this show on the road.
เหนื่อยที่เป็น
If it bleeds, it dies. Nothing ventured.
เดี๋ยว อืม
Got a target.
ศัตรูหายไป
ไอ้บนไหนวะ
ศัตรูหายไป
เออลืมบอก
ระวัง
อยู่นี่ไอ้เหี้ยมึงเห็นไหมเนี่ย
ต้องช่วยไหม
ได้ก็ดี
ไม่มีตังค์หรอเพื่อน อยู่บนเนี้ยบาย
อ้าวเหี้ยโดนเฉย มันติแม่งแต่ดิ
เพราะมันจะพี่เออ แต่เนี่ยนี่ก็ผ่านได้
ตายไปดิมึงตายไปดิมึงตายไปดิมึง ว่าทำไมไอ้บ้าหนาแล้วนวลน้อง ไอ้เหี้ยเกือบตายแล้วกูเกือบตายเกือบตาย
เจ็บชิบหายเลยคิวแม่ง
ไอ้เหี้ยได้ด้วย โอ้ยซ่า
ได้บิงแล้ว7 นาทีเย็ดเป็ด
เย้ฟาร์มเร็วนา
ตายตัดเกิดจัง
Bullets, mate. Or guns for that matter.
เกมนี้แม่งกินไก่ชัด
โอ้ย
ไหนไก่วะ ไม่ไก่นะครับวะ โอ้มังกี้โคตรหิว
เอสว่ะ
โจมตี
อย่าไปแกล้งเลย
บิงเลยบิงเลยบิงเข้าไปเลย เออสับหัวแบะ
ใครเอาเอสไหม มันเอาแล้วอ่ะไม่ทันแล้วเพื่อน ไปแล้ว อุ้ยโหอยู่บนอ่ะ หายเยอะ
Nothing ventured, nothing gained.
ระวัง
เยอะเยอะ
Get the bastards.
ๆกูดูเล่นดีอยู่นะ
เออก็ใช้ได้อยู่ถ้าไม่ติดต้องมารัดขี้พายตัวเลยนะ
Bleeds, it dies.
มันขี้สเต็ปมั่วไอ้เหี้ย
You can never have too many bullets, mate. Or
เสียวว่ะกลับบ้านนี่ นั่นไงมาล่าแล้วเย้
ระวัง
กูว่าแล้วกำลังเสียวๆอยู่เลย
Right, let's get this show
ไปกูช่วยไป เดี๋ยวจะต้อง
ไหนว่ามาช่วยมึงอ่ะ
ไป
เอามันเอามันเอามัน
ความบนเหลือง
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยไปสตันดิ
ระวัง
You will not escape this time.
นั่นไงไปแล้วไปแล้วไปแล้วทารอทารอทารออ้อมหลังทารออ้อมหลังวังกี้ด้วย
ล่อมันไว้ล่อมันไว้เดี๋ยวพี่ซ้อนให้ ล่อที่ป้อมล่อที่ป้อม
ระวัง ศัตรูหายไป
จืบ เข้าไปหาในป่าแห่โอ้ย
เดินมาอย่างนี้เลย บ้าเนี่ย
<laughs> นี่ไงล่อมัน
เป็นโรคกับบาย
นี่ไงอยู่ในนี้เนี่ยเห็นไหม ดึมนั่นไหนนะ
You will not escape this time.
เห็นไหมเห็นไหม
ไปแล้วไปแล้วโอ้ยเยอะว่ะ
อันติแม่งเฮ้ย ทำอะไรยักหนาทำอะไรยักหนาทำอะไรยักหนาไอ้เหี้ยกระสุนหมดเออรีมาได้แล้ว อ้าวมึงทำอะไรเพื่อนกูอีกทำอะไรอีกทำอะไรอีก อย่าตายอย่าตาย
10 วิไอ้สัตว์เอ้ย นกจิกหัวเว้ย
ห้าสี่สามสองหนึ่งเอะตาย
ไม่ใช่ง่ายแล้ว
อืมไม่ง่ายง่ายกลับมา อืม ออกแล้วตอนนี้
เอาสเกลหน่อยด้วย
ฮะ
กดสเกลหน่อยเร็ว
อะไรสเกล
ใครลงล่างได้ไอ้พายมึงลงมา
ได้เลย
โหมึงลงอย่างงี้มันก็รู้ดิควาย
ไอ้ ใครลงยังไม่ได้ว่าไปดีอะ
เอาไอ้เหี้ยมาดู มาดิ ขา
ไอ้เหี้ยซื้อดัตไม่ทันมาเถอะ
เอากลางกาย
โอ้ยตัดเจ็บเจ็บเจ็บ
ไปล่อมันเลย
เนี่ยโดนซูมโดนซูม แอบ
ล่อมันล่อมัน
เฮ้ยได้ไงได้ไง ไอ้เหี้ยมึงตายอือ ตีดิไม่ตีวะ
ตีไม่ได้
รีเจนได้ไหม
เหรอ
เอสเหรอ
กูดูมันอยู่นี่กูจะรีมาหน้าไอ้เหี้ยเออ
จัดด้วย เอาอยู่ได้ไหมเอาดิกูมีเฮดไอ้สัส เอาดิเอามันดิเอาดินั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
เฮ้ยสเกลว่าไอ้เหี้ยเฮ้ย มึงทำอะไรเพื่อนกู
เอากูเดี๋ยว
มึงตายมึงตายมึงตาย
ต่อได้ไปมีอันติไหม
ไม่มี10 วิ
ได้อยู่ได้อยู่ รอ
ห้าสี่สามสอง
ยิงเลยยิงเลย
หนึ่งเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งหนึ่งไปแล้วยิงแล้วพี่มินเข้าเลย กูว่าแล้วรอทุบหัว อาริมานะ อืม
ตายฟันหัวเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย
เอ้ย
เอ้
ได้ของไปแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ย จริงอ่ะ
ขอ
<laughs>
ตักไวมากเลย
เมื่อกี้รัดเนี่ยไม่ยอมตียืนนิ่งๆไงรอทันที เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เนี่ย คนตีนเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสาม
เอาใจนี่
รีมานารีมานารีมาเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วช่วยด้วยโอ้ยชาลอตก็มา เฮียกูตายกูตาย
กูปล่อยตายกูปล่อยตาย
วันติ อือ
ไปหันไปยิงไป
กูเทพกูเทพหันยิงก็เฮียแล้ว
หันไปยิงเร็ว
เดี๋ยว
เลยสวนเลยสัตว์
ช่วยมึง
สวนเลย
อ่านแล้วอ่านแล้วอ่านแล้ว ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ ยิงอยู่ยิงอยู่กระสุนหมดไอ้เหี้ย เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมด เฮียมานาหมด อือ อือ Humiliation Humiliation เย้ยเหนื่อยเลยกู กลับบ้านกลับบ้าน เฮ้ยดูมาดีไหมเนี่ยดูมาดีไหมเนี่ย
อย่าเลยตอนนี้อย่าเลย ตาวีก่อน
พี่มินไปไหนแล้วพี่มิน
ไปตาวีก่อนนะเดี๋ยว
เออตามไปแล้ว
ไปเดี๋ยว ดูมาว่าไปแล้วไม่ไหวจะอยู่แล้วจะอยู่ทำไม
โอ้ยเหนื่อย อยากดูมาอยากดูมา
อยากได้ลุงนี้ ตัวอะไรวะเอาดีเกาอันนี้ เอาได้วะ
กูดูมดีกว่ากูไม่สนนี่ออกดูไหม
เอาดีเกา
ดีไหมว่าที่ใจไม่ด้านพอ
เย่เป็นยังไง
สตันมันเนาะ
นี่ไง เรียบร้อยครับหลับ เดี๋ยว
ซาวิดก็ได้มั้ง ดีไหมว่าแย่
ตาวีก่อนเนอะดีเลยเนี่ย ลองขับรถลอง เดี๋ยวนี้ ต้องให้สว่าง
ไม่เป็นไรคำคำ
ที่ร้อยป้อม
คำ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 ครับผมคำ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 ดูมเลย
ดู
ดูมนี่แหละคำคำ
ว่าถ้ามันตกมันจะไม่ขำนะเว้ย
เออ
ขำแต่มึงแล้วจำไว้
คำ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 กูบอกแล้วคำคำ
เอ้ยเดี๋ยว
คำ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 
เนี่ย เล่น
กูบอกว่าคำก็คือคำดีว่าคำคำ
มันเดินสวนเลย
300 300
ขำ โอ้ ไม่ได้โควิดดีกว่าไม่ได้โควิด
กูได้ดูมแล้วกูได้ดูมแล้ว
เดี๋ยวกูได้ไหมดู
<laughs> ไม่เอาดูมก่อนเลยกูจะออกแค่ดาบนี้แล้วก็เดี๋ยวไปออกอะไรก่อนออกเอาวินน็อกก่อน
เอาวีก่อนนะ
วินน็อกวินน็อก
มากลางดีมากลางดี
วินน็อก มาอยู่มาอยู่มาอยู่
ขอคิดหน่อย
ไหนกู โอ้ยไก่ตื่นไก่ตื่น
เลยกัน
อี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 
ไม่ต้องไปก็ได้นะ
เดี๋ยวนะ วินวอล์กก่อนเว้ยวินวอล์กก่อนเว้ย เดี๋ยวก่อนดูมยังไม่ได้
Clear the way.
เฮ้ยเห็นตัวอะไรไหมตัวอะไรไหม
เยอะไอ้สัตว์เอ้ย กีฟจะดึงกูไปทำไมเนี่ย
เฮ้ยเยอะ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 
เอามันเอามันเอามัน
สกาวินวอล์กเห็นสกาวินวอล์ก
เกาอ่ะเกามันปลดอาวุธกู
รอรอรอ
On patrol.
เฮ้ยตอนนี้ไม่มีดูมทีนี่หว่าจะรอกูอะไรวะ
All right, let's get this show on the road.
ให้ฉันดูมแล้วได้อะไร ให้ทนดูมความมากไปไหม
You can never have too many bullets, mate. Or guns.
อย่ามากูนะความหมด
Nothing
ขอลอยป้อมหน่อย
เออ อือโอ้โห ไหลเป็นโค อือหือเข้ามาโดนติ วินวอล์กเอ้ยอันนั้นไปแล้ว
ล้าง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 
ไหนไหนไหน
โอ้ยบิงไม่ได้เว้ย
มาแล้ว
พี่บินตายพี่บินตายโอ้โหเจอแล้วเจอแล้ว
เอา
อันติใหม่ไอ้เอ้ย อือ เฮ้ยเอาอัพ skill พี่ดิ อืม
Get the bastard.
อื้อหือ มารีมานามารีมานามา
เดี๋ยว รอแป๊บเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน เอามาแล้วเดี๋ยวรอกูแป๊บ มา
Clear the way.
ไอ้ล่างว่ะล่าง
เกมนี้ขอเลดเลด
ระวัง
เฮ้ยอ่ะกดผิดโอ้ย
เออดีดีกูฟาร์มไม่เกี่ยวไม่ต้องลงมาน่ะ
เดี๋ยวรอลุ้นนะ
บ้าเปล่า
ลุ้น ไอ้สัตว์ลุ้นไม่เกิด
<laughs> ลุนบนลุนบน
โอ้ย อุตส่าห์ยืนรออยู่
อีกสักนาทีก็คนละ
All guns for that matter.
เอ๊ะ
กูขำหนักมาก พวกมึงอ่ะโหดโหด <laughs> พวกมึงอ่ะ
มันแรงมันแรงเอาดิ
อะไรวะ
เอามันก่อนเลยไหม
อ้าว ไม่รอพี่เลย
เอาแรงแบบนี้ก็เอาดิ
เอ้ย
เอาดิเฮ้ยเอาดิไปทีเดียว
Who's on top now?
ผมนี่บิงมาตีเลยนะฮะสกอยมาไม่มีหวัดฟ้าอีกโอ้โห
You got a
ไอเนี่ยตาย
ตรงนี้
เอาตัวปลอม
ไอ้ควาย <laughs>
บอกแล้ว
โอ้ยอีก400เว้ย
300โว้ย
Affirmative. Count them bullets.
เนี่ยใครซูมกู
All right, let's get this show on the road.
ใครซูมสเกลซูม ซูมทำไมให้อายบ้านนะแล้วเนาะ
ว่าไง
All guns.
เรียบร้อย
อ้าวไอคิว
ดีดีไปแจกมันบ้างมันจะได้ไม่ควันไอ้เหี้ย
อะไรไม่ได้
เขียวจังวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าแบบ เพิ่มกำลังใจให้ฝ่ายเขา
Nothing ventured.
ดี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 
เย้ได้แล้วเว้ย
เออทำอะไร
Affirmative.
ออกอะไรดีวะ
Let me at
คิดไม่ออกเลยจะออกของอะไรนี้ในประเด็น
กลางโดนนั่นน่ะ
โดนอะไรมันแหละโดนโอ้โห
โอ้ยมาว่ะ
จะเก็บอิมนะ
มาแล้วไป
ไม่กล้าออกดู <laughs> ไม่กล้าออกดู
นี่
ไหนเราอยู่ไหนอะ
ไปเลย
ไอมาแล้วอยู่ไหนโอ้อยู่ป้อมนู้น
Got a target.
มาดิ
Clear the way.
มาดิ
2,000 2,000ไป
รอเดี๋ยวรอเลย
You can never have too many bullets,
ไปรอดไปรอดไปรอดไปยิ ง
or guns for that.
มันจะเอามึง เดินไปดิเดินไปเลย
Let's get this show
แม่
ไม่ตายหรอกเชื่อกูเถอะ
ไม่ตายเออกูมีพินวอลด้วยเหรอไม่ใช่เฮีย
on patrol.
เฮ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บดีเจ็บดีเจ็บดี
Got a target. Get back here!
มาดิวะ
You can never have too many bullets, mate. Or guns for that.
เลยออก
บาดฟ้าก็
เห็นนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นหวานไหมนี่
Let me at.
ไม่กล้าออกดูอ่ะพี่มิน
Ventured, nothing gained.
ก็ไม่ต้องออกดิ
ออก
ออกไปดิ
กูออกดาบทองมาสองอันดีกว่า
Let's get this show on the road.
<laughs> กูไม่กล้าออกดู
ออกไปสองอันนะ
จะดาบทอง
You can never have too many bullets.
เห็นไหมดาบทองอ่ะไม่ใช่
มึงมีออกไอ้นั้นสองอันดีกว่าไหมอ่ะไอ้ที่ไว้ประกอบตาเวทอ่ะ
อ่ะไม่กูออกดาบทองสุด
ไอ้สองอันดีอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
มันรับมาแล้วทำไปก่อนทำไปก่อน
เนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูของกูเดี๋ยวดูของกูให้ทีนดู
ฮะ
ทีนดูของกูทีนดูของกู
ไหนวะ
You can never have too many bullets, mate.
อยู่ไหนวะ กำลังดูอยู่
ตามไม่ทันนะ
For that.
นี่ โอ้เนี่ยไม่ใช่แรงนี่ดาบนั่น ไอ้นั่นยังแรงกว่าอีกว่าไอ้ที่เรา
นี่มึงบอกไม่แรงนี่มึงดู
ประกอบตาเวทอ่ะ
Let me
เออ ว่ามัน
อือ
โอ้โหตาย
อืม
บอกแล้วกูสายพันหัวเว้ย
อืมเอามานา
เอาได้ไหมอ่ะอยากเอาเขาอ่ะ อย่าแม่งกลับแล้ว
ไปล่างไปพี่วินไปล่างไป
สายพันหัวกูบอกแล้ว
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เดี๋ยวนะ
แม่งซาดิสที่หายเอ็กนี้กูบอกเลย
ตัวอะไรอ่ะ
พี่วินไปแทง
นะ
แทง
เดี๋ยวขอคลิป
เดี๋ยวไป
เอ้ย
ไอ้สัตว์คลิปตามกู
หาตัวจับก่อนนะตัวนี่ตัวนี้เลย
ไอ้พายไปช่วยเพื่อนกลางดู
อะไรวะ
สวยอยู่
ช่วยอะไร
เกิดหมดแล้วแบบนี้เนาะ
ช่วย นี่นี่นี่ นี่นี่นี่เออกูวินวอล์ก
ไอ้หลังเข้าอ่ะ เอาไม่ทัน
โอ้ยโดนอยู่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 
เอ้ยโดนเอาไว้
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วสเกล
เอาไปครับ โดนไป ไปกดเยอะเลยมึง โอ้ย
อื้อหือ
อุ้ยตายแน่กู หายแล้ว
ไอ้สัตว์กูจะเอาคอนมัน
ทีนทีน ไอ้ทีนจะตายไหมดูสเปลซันเดอร์กัน
ไม่ตาย ยากลัวกูตายเลย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มินพิษมันอะถ้าเกิดออกสเปลซันเดอร์พิษมันมาทำ damage มัน Spell Sunder ติดด้วยเหรอ
คลิปไหนวะ
พิษของเวชแท็กอะคือเมื่อกี้เห็น Spell Sunder มันจะหมดแล้วใช่ไหม
เออ
พอพิษมันทำ damage Spell Sunder ติดต่อ
มันนั่นแหละ
กูไม่ไหวแล้ว
<laughs> เลือดไอทีนเหลือโคตรเยอะตายเลยเมื่อกี้
ทำไรกู อย่างนี้ต้องออกนูแล้วแหละครับ
เดี๋ยวกูต้องขายวินวอล์กเอ้ยขาย วาร์ปเออ
เฮ้ย มึงตลกเหรอมึงตลกหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยว
กูต้องออกอะไรที่มันถึก
ออกอะไรดีวะนูเหรอนูคุ้มไหม
ๆกูออกไอดีกว่ากูว่า บวกดีบวกดีรออะไรอ่ะบวกดี บวกดีบวกดีบวกดี บวกดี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 
กูจะตายแล้ว
เดี๋ยวดูสเปเชียลเดอร์เห็นไหมนั่นน่ะสเปเชียลโอ้สเกลมา
โอ้ยโอ้ยสเปล เอาเรื่องวะเฮ้ย
ออกของอะไรดีอ่ะ โอ้ย
สเกลเริ่มน่ากลัวแล้วอ่ะ
สี่ดีไหมวะ
กูออกไอดีกว่าเดี๋ยว
โอ้ยออกเลยเดี๋ยวออกของกันไหม
E E S
ไปออกไอไหมพี่นี่
เนี่ยออกแล้ว
นูเหรอ นูก็ได้นะพูดถึงเอาดิเอาแม่ง
เอาดิเอาดิ
ช่วยมันก่อนช่วยมันก่อน เอา
เอาดิเอาดิเอาดิ
ตีดินก่อนขอตีดินก่อน ไม่ได้ด้วยไม่ได้ตีด้วย นี่
โอ้โห
นี่ต้องแบบนี้
เออสวยที่ไอ้เหี้ยเอ้ย กูไม่รีมานาให้กูไม่รีมานาให้
Nothing ventured, nothing gained.
เอาดีเอาดีเอาดีทิ้งเข้ามาตันดิ
Many bullets, mate.
ไหนอยู่ ไหน
Or guns for that matter.
อะไรวะระวังอะไรวะ เห็นมังกี้ไหมเห็นมังกี้
Affirmative.
กูมีไอกูมีไอนี่ไงนี่ไงเห็นไอกูไหม เห็นไอกูไหมเห็นไอกูไหม
On patrol.
ออกไปด้วยปี
จืบ
Clear the way.
เฮ้ยหวาดตรงนี้ดิหวาดดิหวาดดิ
เดี๋ยวไม่ได้พกมา คือไม่รู้จะออกอะไรแล้วอ่ะ
ไม่เห็นอีกเลย
Let's get this show on the
กูหวาดเองก็ได้แต่เด้
เออวะ สามสีดีกว่ามั้ยเอ้า ไอ้ขอตัวนึงข้างบนขอตัวนึงตัวอะไรใคร สีครับ สีครับเลยครับ
กูอันติไปแล้ว กูสารติไป ดึม
ขอแอบตัวหนึ่งเสี้ยน
จืบ